ไม่มีควันเลยนะครับ รถไม่มีควันเลยนะครับผม ควันไม่ออกเลย ครับผมอันนี้จะเป็นรถฮีโน่นะครับตัวเครื่อง136นะครับผม136เทอร์โบนะครับ เทอร์โบอินเตอร์ครับผม รถตัวนี้จะเป็นรถปี51นะครับ ปี51ช่วงยาวก็ประมาณ5เมตรครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูภายในนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงก่อนนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นภายใน ภายในนะครับ ภายในก็สวยครับผมสวย สวยมากครับ ใหม่อยู่เลยครับผม นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ ภายในก็จะสวยมาก นี่ภายนอก นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภายนอกนะครับก็สวยอยู่ครับ ภายนอกครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับตัว6น็อตครับ6น็อตกระทะเลด กระทะมิเนียมครับมิเนียมขอบ 17.5 ครับผม ตัวนี้จะยาว5เมตรนะครับ ตัวนี้จะมีลิฟต์ท้ายด้วยนะครับผม ลิฟต์ท้ายเอาไว้ยกของนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ท้าย ลิฟต์ท้ายก็เอาไว้ยกของสบายเลยครับ ครับผม ลิฟต์ท้าย เพลายังสวยครับน็อตยังไม่ขยับเลยครับ น็อตเพลายังไม่ได้ขยับเลยนะครับผม นี่เป็นฮีโน่136แรงนะครับผม อันนี้เป็นรถห้างแท้ๆครับ รถห้างแท้เลย โอเคครับผม